แต่สิ่งหนึ่งซึ่งฮุนเซนกลัวมาก เขากลัวว่าเขาจะเป็นเหมือนเจ้าสีหนุ เจ้าสีหนุคืออะไรล่ะ คนยึดอำนาจเจ้าสีหนุก็คือขุนศึกใหญ่ของเขา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าเมื่อฮุนเซนตายสมมติ คนที่จะยึดอำนาจตระกูลฮุนเซนก็คือขุนศึกใหญ่ของตระกูลฮุนเซนคนคนนั้นก็คือฮิงบุญเฮียง แล้วก็ขุนศึกอีกทั้งหลายคนที่ถูกฮุนเซนปลดออกจากกองทัพเขายังมีชีวิตอยู่ถ้าฮุนเซนไม่อยู่นั่นแหละตระกูลฮุนราบเป็นหน้ากอง ก็เลยต้องใช้ประเด็นนี้มาสร้างเพื่อให้ตัวเองเป็นวีรบุรุษแห่งชาติแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือพยายามหาทางลง ก็คือจะสร้างคำว่าบิดาสันติภาพ แล้วก็ไปก่อให้ชายแดนมันจุดเดือดให้ไทยเนี่ยเป็นผู้ร้ายในสายตาของโลกก็เห็นไหมฮะก็ไปฟ้องสหประชาชาติไปฟ้องอะไรเนี่ยไทยเป็นคนยิงก่อน ในขณะที่ตัวเองจะสร้างวีรกรรมว่าเป็นบิดาสันติภาพ แต่ปัญหามารุมมาตุ้มอยู่ทุกวันนี้มันมีใหญ่มากกว่านั้นคือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของฮุนเซนและวงตระกูลละประเทศไทยเราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ นะครับเพราะนั้นความสัมพันธ์ต่อไปนี้ประเทศไทยควรจะทำอย่างยิ่งที่มันเกิดปัญหาแล้วก็ ไปทำให้ฮุนเซนมีอิทธิพลมีอำนาจด้วยเนี่ย ก็เพราะว่ากลุ่มก้อนทางการเมืองในประเทศไทย ไปมีผลประโยชน์ร่วมกับตระกูลฮุน นะถ้านึกไม่ออกก็เห็นคลิปเสียงอย่างนั้น นะครับอันนี้คือประจักษ์พยานที่มันยืนยันให้เห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับคนไทยต้องหูตาสว่าง แล้วหูตาสว่างของคนไทยนี่แหละมันจะทำให้ไม่มีวาระซ่อนเร้นอีกต่อไป ในการสร้างความสัมพันธ์กับกัมพูชาบนพื้นฐานที่ว่ารัฐต่อรัฐไม่ใช่ตระกูลต่อตระกูล แล้วทำให้เกิดปัญหาแบบรัฐต่อรัฐ นะครับฮุนเซนจะอยู่หรือจะไปไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาอีกต่อไป อยู่ที่ว่าถ้าใครมาก็แล้วแต่ และมีเจตนารมณ์ที่ดีในความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยก็ดีต่อ นะครับเรื่องชายแดนเขตแดนมันเป็นปัญหามันก็ต้อง สร้างให้มันชัดเจน รวมไปถึงลงทะเลด้วย เพราะนั้นการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาในยุคต่อไปนี้ เราต้องตัดสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ระหว่างตระกูล ออกให้ได้โดยเบ็ดเสร็จ แล้วมองมาที่ผลประโยชน์แห่งชาติเป็นสำคัญ และเชื่อว่าคนไทยเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วแล้วกลไกทางการเมืองไทยก็ต้องเปลี่ยน นะครับอย่าไปคิดว่าการมีสัมพันธ์กับวงตระกูลระหว่างนี้ที่ใกล้ชิดแล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหาระดับประเทศหรือระหว่างประเทศได้ มันแก้ไม่ได้หรอกตราบใดที่มันยังมีผลประโยชน์โดยเอาตำแหน่งแห่งที่ที่ต้องดูแลประเทศชาติแต่เอาไปเพื่อวงตระกูล สิ่งที่เราพลาดมาโดยตลอดก็คือว่ามันไปผูกกับวงตระกูลนั่นแหละและฮุนเซนก็พลาดก็เพราะว่าเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติมาเป็นของวงตระกูล ในขณะที่ฝั่งไทยเองเนี่ยก็อยากจะทำอย่างนั้น แต่ตอนนี้เชื่อว่ามันไม่เกิดแล้วแหละ ในการที่จะเอาประเทศไทยไปเป็นผลประโยชน์ของวงตระกูลอย่างที่ฮุนเซนทำนะครับนั่นแหละรัฐต่อรัฐสำคัญที่สุดแล้วก็โปร่งใส สำคัญที่สุด เขาขัดแย้งมาเราก็โต้ตอบไป อย่าไปขัดแย้งกับเขาโดยยืนอยู่บนหลักสากลในทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขตแดนเราก็ปักปันบนพื้นฐานสนธิสัญญาที่มี และ ข้อที่มันเป็นสากลนะไม่ว่าจะเป็นสันปันน้ำ นะครับทะเลอาณาเขตก็ตามหลักกฎหมายสากลและสิ่งที่มันทับซ้อนอยู่ข้างล่างมันมีอยู่เท่าไหร่ก็แบ่งกันเท่านั้นและตัวอย่างที่ดีก็มีมาแล้วประเทศไทยทำทะเลอาณาเขตแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันสำเร็จมาแล้วไม่ว่าจะเป็นไทยกับมาเลเซียไทยกับ เวียดนาม ไทยกับพม่า เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือสากลอยู่แล้วทำไมเราจะเอาความเป็นสากลเหล่านี้ มาใช้กับความสัมพันธ์กับกัมพูชาไม่ได้ล่ะ แต่ที่มันทำไม่ได้ในระยะที่ผ่านมาก็เพราะว่ามันไปผูกมัดอยู่กับผลประโยชน์ของวงตระกูล ตัดอันนี้ให้ได้อย่างสิ้นเชิง เราจะไม่มีปัญหากับกัมพูชาอีกในระยะยาวแต่ต้องตัดให้ได้ณ บัดนี้ ก็ ขอให้ ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ ทรงฤทธิ์พลเงิน ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลัง นะครับฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษา ก็ได้ จะยินดีมากๆเพื่อที่ลูกหลานไทย จะได้เข้าใจบริบทของประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทยและไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึก โปร่งใส ให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube ทรงฤทธิ์พลเงิน